ตอนนี้ 11 โมงกว่าๆแล้วเริ่มหิวข้าวแล้วไหม
ค่ะ ใช่หิวแล้ว
หาอะไรรองท้องกันดีไหม
ดีค่ะ
เอาที่แบบว่าเบาๆนะแต่ถ้าน้องเอ๋ยเนี่ยอาจจะหนักก็ได้นะจะพาคุณผู้ชมไปกินข้าวหลามสูตรโบราณนะหวานมันเผากันร้อนๆสดใหม่ทุกวันนะฮะจะซื้อทานเองก็ได้
เบาๆรองท้อง <chuckles> ค่ะ
หรือซื้อเป็นของฝากก็ไม่ว่ากันนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปที่ร้านข้าวหลามแห่งนี้ครับที่จะพาคุณผู้ชมไปครับอยู่ที่ริมถนนเส้นมิตรภาพนครราชสีมาขอนแก่นครับช่วงแยกบ้านวัดตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับใครไปใครมาจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับมีร้านขายข้าวหลามสูตรโบราณที่สืบทอดสูตรกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษครับ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮ
นี่เห็นไหมผ่านมาปุ๊บก็ต้องหยุดเลยนะ
ค่ะ
หยุดเพราะว่าร้านเนี่ยมันสะดุดตานะฮะหลายคนจอดปุ๊บซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะเอ๊ะติดไม้ติดมือนี่เป็นเกาเป็นข้าวหลามนะฮะ
<chuckles> ใจเย็นค่ะ
นี่นะฮะแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าร้านข้าวหลามแห่งนี้นะฮะกลายเป็นของขึ้นชื่อขายดิบขายดีโดยเฉพาะช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขายดีเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับเราก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้านข้าวหลามเขี้ยวงูบ้านวัดก็คือคุณสุรพงษ์ทองดีแท้ครับเล่าแบบนี้ครับตัวเองยึดอาชีพขายข้าวหลามฮะสืบทอดจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะฮะเป็นข้าวหลามไผ่ลวกที่ต้องทุบกระบอกเหมือนเมื่อสักครู่นะฮะก่อนรับประทานจุดเด่นของข้าวหลามที่ร้านแห่งนี้ฮะมีความหวานมันของกะทิแล้วก็ความนุ่มของข้าวเหนียวฮะเผาขายกันแบบสดๆจนกลิ่นหอมชวนน่ารับประทานนะฮะยิ่งได้ลองทานยิ่งติดอกติดใจนะฮะ
เออ ค่ะ อา อืม ค่ะ
ลูกค้าแวะมาซื้อซ้ำทุกรายนะโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศเย็นไงขายดิบขายดีเป็นพิเศษนะฮะราคาขายก็ไม่แพงฮะ5กระบอก100
เออ ค่ะ
บาทก็มีหรือว่าจะเอาแบบ6กระบอก100 บาทก็มีเปิดขายตั้งแต่6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนกว่าจะขายหมดนะฮะ
โอ้โฮ แต่เขาบอกส่วนใหญ่ไม่เกินบ่ายโมงก็หมดแล้วเนาะ
ก็ขายดีไง
<chuckles> ใช่
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ